สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับปุยนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่กับพี่ฝนนะคะกับน้องปุยค่ะ
ที่ทรงพลรวมยนต์สาขาหนองเสือศูนย์รวมรถกระบะมือสองในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
วันนี้มาทำอะไรคะเนี่ย
รถ วันนี้ปุยจะมาตอบ Q&A กันค่ะว่าลูกค้าอยากจะที่ถามเข้ามาจะถามอะไรบ้างแล้วเรา หนูแล้วก็พี่ฝนจะมาตอบคำถามนะคะว่าส่วนมากคำถามอะไรที่จะถามบ่อยที่สุดนะคะ หนึ่งนะคะเอกสารที่ต้องใช้มีอะไรบ้างคะพี่ฝน
เอกสารที่ต้องใช้เนี่ยก็ ต้องแล้วแต่อาชีพของลูกค้านะคะว่า อาชีพของผู้เช่าซื้อเนี่ยทำอะไร
แล้วถ้าลูกค้าทำไรแล้วพี่ฝน
อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐาน basic ของลูกค้าเราอยู่แล้วเนาะอาชีพเกษตรกรเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็น ก็จะมีแค่บัตรประชาชนกับเอกสาร ที่ดินทำกินเงี้ยเป็นสมุดเขาเรียกว่าอะไรนะสมุดเขียวอะสมุด
อืม
ทะเบียนเกษตรเออเกษตรทะเบียนเกษตรกรเออแล้วก็
สมก
พวกสำเนาที่ดินทำกินนะคะ
ใช่ค่ะแล้วถ้าเรา
อืม
กรณีเช่านะคะเราก็เป็นสัญญาเช่า
ใช่
แทนค่ะ
อืมก็มีสัญญาเช่า
แล้วอย่างที่สองก็ถ้าพนักงานเงินเดือนรับเงินเดือนผ่านบัญชี อันนี้ใช้อะไรมั้งคะ
อืม ก็เป็น สลิปเงินเดือน
ค่ะ
แต่ถ้าไม่มีก็เป็นใบรับรองเงินเดือนก็ได้ค่ะแล้วก็แนบ statement ย้อนหลังให้6 เดือนนะคะ
แล้วก็บัตรประชาชนใช่ไหมพี่
แล้วก็มีบัตรประชาชน ทุกครั้งค่ะ แล้วก็ไอ้นี่อีกอย่างหนึ่งถ้ารับเป็นเงินสดรับเป็นเงินสดก็ออกได้นะคะถ้าแบบว่าเงินไม่ได้เดินผ่านบัญชีธนาคารเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็ออกกับเราได้เหมือนกันก็แค่ มีใบรับรองเงินเดือนมา ให้นะคะก็มีใบรับรองเงินเดือนก็บัตรประชาชนแค่นั้นนะคะของเราอะออกง่ายมากนะน้องปุย
ออกง่ายมากเลยค่ะ
อืมคนค้ำก็ไม่ต้องมี
ใช่ค่ะคนค้ำไม่ต้องใช้เลยค่ะ
ใช่
แล้วก็มามีอีกอาชีพไหม มี
เออเอออาชีพอีกอาชีพหนึ่งก็คือพวก ค้าขายอาชีพอิสระอันเนี้ยก็
อืม
จะเยอะอยู่ส่วนมากลูกค้าเราก็เยอะนะอาชีพอิสระเนี่ยพวกค้าแม่ค้าตลาดนัดเนี่ย
ใช่ค่ะ ออกได้ค่ะ
ใช่คือบางคนเขาก็กลัวว่าเขาไม่มีเงินเดินบัญชีอะไรเงี้ยค้าขายทุกวันไม่ได้เอาเงินเข้าบัญชีเนี่ยเขาจะออกได้ไหมเขาก็ทำ ออกได้นะเพราะว่า ตรวจเช็คเกอร์เขาก็ไม่เราก็ไม่ได้ดู statement สักเท่าไหร่อะนะ
ใช่ค่ะ
เออดูตรวจสอบให้มีหน้าร้าน
ตรวจสอบหน้าร้าน
อืมตรวจสอบหน้ากิจการ
ว่ามี เราทำจริงไหมอะไรไหมอย่างนี้ค่ะ
อืม ใช่แล้วก็ส่วนมากอาชีพเนี้ยก็จะได้แบบฟรีดาวน์ก็ได้นะคะใช่ไม่ต้องใช้เงิน
ใช่ค่ะเครดิตดีมาก
อืม
กดยอดได้สูง
ใช
ใช่
่
จะแบบฟรีดาวน์ส่วนมากนะคะ
ใช่จ้ะไม่ต้องใช้เงินน่ะฟรีดาวน์
ใช่ค่ะ
อืมฮึแต่สำหรับลูกค้าถ้าลูกค้าเคยมีประวัติพวกผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ โอมีโปรโมชั่นของธนาคารเราด้วยนะแบบว่าได้ขับฟรี90วันอันนี้ก็ทำได้ด้วยนะอืมได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยมีขับฟรี90วันดอกเบี้ยพิเศษแล้วก็
ค่ะ อืม
หรือว่าจะรับโปรโมชั่นอันนี้เขามีโปรโมชั่นให้ใหม่ด้วยนะมีดอกเบี้ย0%
ค่ะ
6เดือน
ค่ะ
สูงสุดนี้ได้ถึง12เดือนนะอืม
อืม
ก็เป็นโอกาสดีให้กับลูกค้าเนาะเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าได้
ลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ
อืมฮึใช่จ้ะ
มาข้อต่อไปกันเลยนะคะ ที่อยู่ของเต็นท์เรานะคะทรงพลรวมยนต์สาขาหนองเสือนะคะก็จะตั้งอยู่ที่ ตำบลวังศาลาค่ะ
อืม
อำเภอท่าม่วงนะคะจังหวัดกาญจนบุรีค่ะจะตั้งอยู่ก่อนตอนถึงอะไรนะคะ
สี่แยกเขาเรียกว่าสี่แยกไฟแดงหนองเสือนะคะติดกับปั๊มแก๊สเลยค่ะ มีอยู่ที่เดียวเลยเห็นง่ายๆชัดๆเต็นท์ใหญ่มากนะคะ
ใช่ค่ะ
จ้ะ
จะถ้าทางเข้าเมืองนะคะอยากให้ลูกค้ามองซ้ายมือก่อนถึงไฟแดงหนองเสือก็จะเห็นเต็นท์เราใหญ่ๆเลยค่ะทรงพลรวมยนต์เลยค่ะ สังเกตง่ายๆมากเลยค่ะ
ใช่ถ้าลูกค้าท่านใดเนี่ยแบบว่าอยากมาชมรถตัวจริงมาทดลองขับนะคะเข้ามาที่เต็นท์ได้เลยแล้วก็สอบถามกับทางเซลล์ก็จะมีคนที่ดูแล คุณลูกค้าก็จะมีเซลล์พี่น้ำแร่นะคะแล้วก็เซลล์พี่น้ำฝนแล้วก็ น้องมิ้นวันนี้น้องมิ้นไม่มานะคะมีน้องมิ้นแล้วก็ น้องปุยอันนี้ก็เป็น พนักงานขายดูแลลูกค้าให้ด้วยนะคะ
แล้วก็มีน้องฝนเล็กด้วยนะคะ
อือหือใช่
เดี๋ยวจะเอาชื่อเฟซตั้งให้กันเลยว่ามีใครบ้างนะคะ
ใช่ ใช
แล้วก็มีเซลล์พี่กิฟต์อีกคนหนึ่งค่ะในเต็นท์เรามีเซลล์เยอะมากบริการลูกค้าลูกค้าชอบคนไหนทักแชทเข้ามาเลยค่ะ
่ นะ ทักใช่ มีเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้เนอะติดต่อใครเนี่ยจะก็แล้วแต่ว่าคุณลูกค้าอยากเลือกใคร
ค่ะ ค่ะ
คุยได้ทุกคนนะคะ แล้วก็แต่ละคนก็จะมีคลิปมีการทำคลิปวิดีโออะไรเงี้ยแนะนำรถให้กับคุณลูกค้านะคะ จ้า
แล้วก็คำถามยอดฮิตเลยนะคะติดแบ็คลิสต์ออกได้ไหมออกได้ไหมคะพี่ฝน
ตอบไม่ถูกเลยเว้ยอันนี้
ทำไมอ่ะ
ออกไม่ได้ ไอ้เว้ย
ค่ะ ติดแบ็คลิสต์นี้ออกไม่ได้นะคะ
ออกไม่ได้นะคะใช่
สามารถกู้ร่วมได้ค่ะ
อ่า
ใช่แต่พี่เซลล์น้ำแร่มีเพิ่มเติมมาแต่สามารถกู้รวมได้นะคะ
ใช่ขอ
เอ้ย
ให้ออกเป็นผู้กู้ร่วมรายได้ได้นะคะก็คือผู้เช่าซื้อหลักเนี่ย ขอคนไม่ติดแบล็คลิสต์ละกันจะได้จัดสัญญาง่ายๆผ่านง่ายๆนะคะเออเราเป็นแบบนี้ดีกว่าอ่าฮะ
อืม ค่ะ แล้วก็ อันนี้ปุยเสริมหน่อยดีกว่าทำสัญญาของเรานี่คือแบบรู้ผลเร็วสุด ประมาณกี่ชั่วโมงคะของเรานี่คือชั่วโมงเองนะคะ
อืมยังเร็วชั่วโมงก็รู้แหละอืม
คือแบบลูกค้ามาทำสัญญาเสร็จยังไม่ถึงบ้านเลยค่ะก็รู้แล้วค่ะคือแบบ
อ่า ใช่ผล
เร็วมากแล้วมาคำถามต่อไปกันเลยนะคะเป็น คือส่วนมากเราจะโปรโมทอยู่แล้วว่าฟรีดาวน์ฟรีดาวน์นี่คือรถเราฟรีดาวน์จริงๆนะคะพี่ฝน
อืม
ยิ่งเครดิตดีนี่คือ
มีเงินเหลือให้กลับไปทำทุนยังได้เลย
เหลือ ใช่ค่ะ
พี่จัดมาแล้วได้กลับมามัน แสนอ่ะอืมสำหรับลูกค้า
อืม
ค้าขายนะค้าขายขายของขายผลไม้ตลาดนั้นเนี่ยได้เงินทุนกลับไปอีกประมาณแสนนึงอ่ะ
อ๋อ ค่ะเอาไปต่อยอดได้เลยนะคะได้รถไปใช้แล้วก็ได้เงินไปทำทุนอีกค่ะ
อืม ใช่ ใช
คุ้ม่มากๆเลยค่ะ
อือฮึ
ต่อไปก็ งานนี้เรามาโปรโมทรถเราดีกว่ารถเราอะที่เต็นท์มีรถอะไรบ้างมีรถเก๋งรถเก๋งก็จะผ่อนอยู่ประมาณที่เท่าไหร่คะพี่ฝนค่ะ
เริ่มต้นก็อยู่ที่4,000 บาทนะคะก็จะเป็นเก๋งขนาดกลางอย่างเงี้ยก็เป็นพวกโตโยต้ามีโตโยต้าวีออสนะคะแล้วก็มี Honda Brio นะคะ Vios เราจะมีอยู่2คันนะคะแล้วก็มีโตโยต้าอัลติสเนี่ยผ่อนก็หลักอยู่ประมาณ5,000ถึง6,000 บาท อือฮึใช่ไม่แพง
ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้ก็มี CRV Honda CRV แล้วก็ Mazda 2 อยู่อีกด้วยนะคะ
อือฮึใช่
สำหรับรถกระบะเอ้ยรถเก๋ง5ประตูค่ะ
ใช่จ้ะแต่ส่วนมากของเราก็จะเน้นเป็นรถ
ฝนถ้าไม่เสร็จก็ไม่ต้องทำฝนเอาไว้นั่นแหละ
รถ รถกระบะซะส่วนใหญ่เนาะเพราะว่าถ้าลูกค้าเราเนี่ยอาชีพก็จะเป็น
ให้มีเอกสารที่
อิสระอะไรอย่างเงี้ยเน้นบ้านเราก็กระบะซะส่วนใหญ่อะเอาไว้บรรทุกของขนของไปไร่ไปนาเนี่ยกระบะเราก็จะขายดีก็จะเป็นยอดนิยมก็คืออีซูซุ
อืมอ๋อ ใช่ค่ะ
ต้องเต็นท์ทรงพลเลยนะคะ
ค่ะ แล้วมีเยอะมากมีทุกเกือบจะทุกรุ่นเลยนะพี่
มัว ใช่มี ใช่ ยังอ่ะมีทั้งแคปสี่ประตูตอนเดียวเออ ตอนเดียวมีคอกตู้ทึบอะไรเงี้ยมีหมดนะคะ
อืม มีหมดค่ะ
ใช่ หาได้ที่นี่เลย
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วยังไม่หมดแค่นั้นค่ะนะคะรถครอบครัวเราก็มีเนื้อพี่ฝนคือมาบ่อยมากเลย
อืม
พวก Fortuner
ฟอร์จูเนอร์
แล้วก็ Pajero อย่างเงี้ยค่ะ
ปาเจโร่ขายหมดแล้วนะ หมดแล้ว
คือมาเร็วไปเร็วมากเลยค่ะ
ใช่ฟอร์จูเนอร์ สองคัน ไปแล้ว
ใช่ค่ะตอนนี้เหลือเพิ่งประมูลมาใหม่อีกคันหนึ่ง
ปาเจโร่ อือฮะใช่ก็ยังมีสต็อกให้เหลืออีกสองคันนะคะสำหรับปาเจโร่นะคะเป็นปี2010กับปี2000
ค่ะ Fortuner
ฟอร์จูเนอร์ก็ปี2010ไง
พี่บอก Pajero เรามาต่อกันเลยดีกว่าตอนนี้นะคะเรามีสต็อกของ
ปาเจโร่อะ
Fortuner 2 คันนะคะ
อืมจ้ะใช่มี Fortuner ขับ2ปี2010นะคะสีดำแล้วก็จะมีตัว TRD Sportivo สีขาวนะคะเป็นปี2007เหลืออีกหนึ่งคัน
ใครที่เป็น <laughs> โอเคกำลังแล้วใครที่เป็นสาวกของ Fortuner ห้ามพลาดเลยค่ะคันนี้สำหรับวันนี้นะคะ
ใช่
ปุยขอฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะหากลูกค้าสนใจสามารถสอบถามได้เลยค่ะเดี๋ยวปุยจะทิ้งของเซลล์แต่ละเซลล์ของทรงพลไว้ให้นะคะพี่ฝนมีอะไรฝากส่งท้ายไหมคะ
ก็ ฝากสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่หารถไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็แล้วแต่ถ้าสนใจนะคะก็ติดต่อได้ที่เบอร์เซลล์ที่เราจะขึ้นให้ไว้ที่ท้ายคลิปเลยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
อยาก
สวัสดีค่ะ หากลูกค้าสนใจนะคะแบบทำแบบนี้ดีหรืออยากจะทำอย่างอื่นรบกวนคอมเมนต์ได้เลยค่ะหากผิดพลาดประการใดปุยแล้วก็พี่ฝนขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ